นะฮะ
อ้าว
เอ
เฮ้ยคุณหล่อมาก
ออุ้ยเอิร์ธแบบ
ฉ่ำ นี่ไง My Treasure
อย่ามองหน้ากันเฮ้ย
มือกันมา
มาแล้วมาแล้ว เอิร์นมิ ท่อนฮุกเหรอ
อืม เฮ้ยพ่อแม่
อุ้ยอย่าแอบมอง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 กันดีจังเลยอ่ะ
แล้ว earthmix มันแบบเสียงหวานอะ
โอ้โห
เออ
แล้วคือเป็นท่อนท่อนเขาเรียกว่าอะไรท่อนฮุกแรก
เขาเป็นฮุกแรก
ฮุกแรกฮุ
ใช่ใช่
ฮุกแรก
กแรก
เฮ้ย
โอ้ยมึงกูวีจะไม่มีแหบเลยตอนเนี้ย
แหบจริง
แหบจริง
โห แต่ว่าไม่แต่เอิร์นมิกฉันเห็นเมื่อกี้เอิร์นแอบมองหน้ามิก
มันไม่แอบมันไม่เรียกว่าแอบอย่างนี้เลยมิก
ตอนจบ อันนี้อันนี้คือมิกเหรออันนี้คือมิก
ดูนะ นี่คือมิกมิก
ก็แสดงว่าจริงๆเราเอิร์ธมิกก็คือแบบว่าเครื่องรางเหรอ
ข้างล่าง
เครื่องรางไว้เดินเรือ
ใช่ไม่ใช่เป็นแม่ย่านางเรือ
อ่า
เป็นนั่นโอ้
เออ
ดูใช่
ใช่
ดูได้
เออเป็นแบบเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเรือ
คือจริงๆตลอดไปเหรอ
เออ
เลือกคู่ถูกนะมันไม่อะนะเป็นพ่อกับแม่
อืม เอ้ยโอ้ดูเป็นพ่อกับแม่นะ
ใช่ไหมล่ะ
ปีใหม่เว้นเจมโฟร์เอิร์ธมิกอ่
อ่
อ่า
า
าเอาไปแล้ว earthmix